มาแล้วขณะนี้ทองมงคล เป็นตัวนำคู่กับไวยปวิน ที่ป้ายสีทอง มงคลเป็นตัวนำมาเปรมชัยเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายสามทองมงคลเป็นตัวนำคู่กับไวยปวินมาเปรมชัยเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นกัสจัง ที่โค้งป้ายสีบทางตรง ไวยประวินเป็นตัวนำคู่กับทองมงคลมาเปรมชัยเป็นตัวที่สามกัสจังเป็นตัวที่สี่ทองมงคลยังเป็นตัวนำไวยประวินเป็นตัวที่สองที่ป้ายเก้า ทองมงคลยังเป็นตัวนำไวยประวินเป็นตัวที่สอง กัสจังเป็นตัวที่สามทองมงคลเป็นตัวนำในระยะห่าง ไวยประวินเป็นตัวที่สองกัสจังเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่งทองมงคลหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง1 นาที 3.13 วินาที ไวยประวินหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง1 นาที 4.23 วินาที ทองมงคลหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง1 นาที 3.13 วินาที ไวยประวินหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง1 นาที 4.23 วินาทีครับ